โอ้มันมีตัวไปกัดสายเล่นอีกแล้วเนี่ย นี่ไงปลั๊กมันจะหลุดมันกัดไมโครโฟนเราด้วยอ่ะ
ใช่เหรอ
เออน้ำตาไหลเลยอ่ะเปียกหน้าเปียกเลยอ่ะ
อืม
มันไม่มันดีใจมากเลยอ่ะ
อืม
โอปะละตัดจะดิ สวัสดีครับทุกคนคือตอนนี้ก็ ผมเพิ่งกลับถึงไทยวันแรกนะเพิ่งเพิ่งถึงไทยเพิ่งถึงไทยแบบวินาทีแรกเลยเนี่ยอันนี้คือสภาพบ้านเรา น้ำอะไรไม่รู้ หกเละเทะไปหมด นี่ก็อืม ผมนะอืมนี่ก็นี่ก็ลองวางพัสดุนะฮะก็โอเคเพิ่งเก็บเข้าไป นี่โอ้โหทุกคนรกจัดดูดิแบบฝุ่นมันเยอะมากเลยนะแบบมีแต่แตนตายเดี๋ยวหมดแล้วแบบดอกไม้ที่แบบว่ามี เพื่อนเอามาให้วางระลึกถึงเอสเมอร์ปลิวมาตรงนี้เฉยเลย อะไรวะเนี่ยแบบ พายุเหรอพายุเข้าเหรอแต่ว่าทุกคนคือวันนี้เราจะมาถ่ายคลิปแบบว่าผมอยากรู้มานานแล้วว่าเกิดแมวของผมเนี่ยถ้ามันไม่เจอผมมาสิบวันอ่ะมันจะเป็นยังไง วันนี้เราจะมาดูกันภาพที่ผมฝันใฝ่ฝันในชีวิตคืออยากให้แมวมันแบบคิดถึงเรารักเราร้องแบบแบบดีใจมากที่เจอเราอ่ะเออกูไม่เคยมีเลย ไม่เคยมีมันนั่นเลยไม่ว่าจะหมาหรือแมวไม่เคยมีตัวไหนเป็นกูสักคน คือลิซ่าเราเคยแบบว่าไปต่างจังหวัดนะแต่ไม่เคยไปนานขนาดนี้เว้ยแบบไปประมาณสองสามวันเองอาจจะแบบไม่ไม่ไม่คิดถึงเท่าไหร่แต่ว่า เออวันนี้เป็นสิบวันอ่ะเดี๋ยวตัวแล้วมีตัวบาบาร่ากับเปาจือนะเราจะมาลองดู เฮ้ยทุกคนเข้าบ้านปุ๊บได้ยินเสียงเลยได้ยินไหม เฮ้ย เฮ้ย เอาตัวเหี้ยทุกคนได้ยินเสียงแมวสองตัวนะไม่ใช่ตัวเดียวเดี๋ยวเรามาลองฟังกันว่าตัวไหน อุ้ย บาบาร่าร้องชัวร์ๆแล้วหนึ่งตัว ห้องนี้ตัวไหนร้องวะเสียงแปลกๆแมวบ้านใครมันหลงมาอยู่บ้านเรา
ไม่รู้อ่ะ
ทุกคนทุกคนว่าตัวไหนจะร้องให้ทาย
ลิซ่า
เหรอ
เพราะปอจิ๋วจะไม่ค่อยรู้เรื่อง
เออวะอ๋อจิ๋มไม่ค่อยสนใจนะ
อืม
มีเสียงกระดิ่ง นี่ลิซ่าน้อง
ลิซ่า
มาแล้วมาแล้วกลับบ้านมาแล้วนะ
ลิซ่ามาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยนี่จะหนีออกจากบ้าน ฮัลโหลลิซ่า ไงคิดถึงกันไหมฮะ โอ้ โอ้คิดถึงนะคิดถึงนะอุ้ยร้องไห้ด้วยน้ำตาเต็มเลยตัวนี้เป็นไงถามด้วยหน้าหน่อย โอเคไม่ได้คิดถึงกูเลย <laughs> ดูดิจับเลย
อุ้ยข้าวเหลือเยอะมากเลยอ่ะทำไมไม่เอากินข้าวกัน
เฮ้ยโอ้น้ำพุมันเสียเขาดูดิ แม่งชอบด่าว่ามันมีตัวไปกัดสายเล่นอีกแล้วเนี่ย นี่ไงปลั๊กมันจะหลุดยังไงล่ะกัดกันมันอดกินน้ำ นะดีเราใส่น้ำไว้ทั้งหมดโอ้โห
น้ำจะหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ยังเหลืออยู่หน่อย แต่ก็เกือบหมดหมดเลยนะ
มันหิวน้ำมากเลยพี่
เออ โหแต่ว่าอันตรายเหมือนกันนะแต่เราใช้น้ำพุแมวอย่างเดียวเราไม่ใช้อย่างอื่นเลยอ่ะหนึ่งใช่ป่ะเนี่ยมันมีสีแบบเนี่ยอุ้ยมันไม่ได้กินน้ำเลยเนี่ยจริงๆมันร้อนมันไม่ได้พอคิดถึงเรามันแค่หิวน้
อืม มันหิวน้ำมันหิวน้ำมากเลยพี่
โอ้ยหิวน้ำ
ำไม่หิวจ้าได้ไหมโอ้ยแปลว่าน้ำมันมันมันหมดอ่ะ
มันน่าต้องเอากะละมังใส่ไว้พี่
กระมังเลยเหรอ
ใช่
นี่คือนี่คือเราใส่ทั้งสี่จานแบบเต็มเต็มแล้วใส่แต่น้ำแล้วเนี่ยสี่จานแล้วก็มีเนี่ยอีกอย่างนึงคือไอ้เปาเจือชอบไปกัดสายไฟทุกอย่างที่มันสายไฟเนี่ยเนี่ยเห็นปะอันเนี้ยคือมันอยู่ข้างบนเว้ยแล้วมันก็ปัดลงมาก็เนี่ยกัดจนขาดเล่น
ไม่กินมากี่วันแล้วเนี่ย
นี่สายไฟนี่ก็หลุดอีก ว่าแล้วทำไมเครื่องนี้ไม่ยอมวิ่งไอ้เปาเจือมันดื้อมากมันซนอ่ะ ไม่หิวน้ำจริงแล้วเนี่ยหนึ่ง โอ้ยตายละตายละแต่อย่างน้อยมันก็ชัวร์ว่าอยู่ประมาณ หกวันอะถ้ามีสี่ถังนั้นอะใช่ปะล่ะปกติเราจะเติมน้ำให้น้องอะที่แบบหมดนะทุกคนก็ประมาณสามวันอะหนึ่งหนึ่งถ้วยสามวัน อันนี้หมดสี่ถ้วยก็ คิดว่าน่าจะหมดประมาณวันนี้หรือเมื่อวานเนี่ยแหละเร็วๆเนี่ยแหละอืมไม่ได้นานขนาดนั้นหรอก
ขี้ก็ไม่ทำงาน
ใช่เหรอ
ไม่รู้ขี้น้ำนี่
นี่ไงโอ้ยเชี่ย โอ้ย รู้ไหมทำไมถึงไม่ทำงาน
เพราะจืดกัดสายไฟเหรอ
เออไอเนี่ยมันชอบไปดึงสายไฟอ่ะแบบไม่รู้ทำไงกับมันแล้วเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวสายไฟหลุดจริงด้วยทำตัวเองทั้งนั้นเลยไอแมวเอ้ย
โอ้โหหิวน้ำมันกินน้ำอยู่
ยังไม่หยุดกินน้ำอีก
หิวจริง หนูไม่ไปกัดสายไฟสิลูก
แต่มันติดแม่มากนะไอเปาเฉยเห็นแบบไปไหนก็ตามแต่ลิซ่าอะไรเงี้ย
ติดแม่ ทำตามทุกอย่างเลยทุกคน
โอเค Google เปิดไฟแมว
Choosing songs is only available with YouTube Music Premium.
ไอ้เหี้ย
Might like this
โอเค Google เปิดไฟห้องแมว มึงเปิดเพลงทำไม Google ต้องสำเนียงอังกฤษหน่อย
อืม
โอเค Google เปิดไฟ ห้องแมว
ขอโทษที ดูเหมือนว่ายังไม่ได้ตั้งค่าอุปกรณ์นะ
โอเค Google เปิดไฟ แมว
ขอโทษนะ ดูเหมือนว่ายังไม่ได้ตั้งค่าหลอดไฟ ไปตั้งค่าใน Assistant ได้เลย
ไปตั้งค่าก่อนแล้วนะ
โอเค Google เปิดไฟ แกว่าตอนนี้มันจะ น้ำหมดเหมือนกันนะหรืออะไรพังอีกไหม
ไม่รู้ต้องลองเข้าไปดู
ถึงมันร้องมันถึงร้องเรียกเราเนี่ย
อะไรลูก บาบาร่า
เฮ้ย นี่
สวัสดีค่ะ บาบาร่าอุ้ย ไปเอามาได้ไง
เฮ้ยมันมาจากไหนอะเราไม่ได้ระวังให้นี่
ใช
มาละเป็นไงลูกเฮ้ยมันหยุดร้องเลยมันนึกมันอ้อนแกใหญ่เลยมันเอาหัวไปถูแก
่
บาบาร่า นี่หยุดจี้แม่มันรักฉัน
โอ้ลูกโอ้ คิดถึงเหรอคะ
มันกัดไมโครโฟนเราด้วยอะ
ใช่เหรอ
เออ เนี่ยเป็นรอยฟันเลยอะขาดเลยแล้วมันทำลายไอ้นั่นแกด้วยลิปสติกแกอะ
อ้าว
โอ้โหสภาพห้องโอ้โหทรายแมว เฮ้ยแต่เครื่องนี้ทำงานปกติอยู่ โอเคดูขี้ได้เยอะไหม
เข้าหมดทุกเม็ด
โอ้ยพี่
อะไร โอ
เออ้ โอ้ มันรักฉันโอ้ยมันเงี้ยฉัน โอ้ดกเป็นไร อุ้ย น้ำตาไหลเลยอะเปียกหน้าเปียกเลยอะ
อืม
มันไม่มันดีใจมากเลยอะ
อืม
พี่มันร้องไห้อะ
โอ้บาบาร่า
อ่ะก่อนหน่อยมาโอ้คิดถึงไงคิดถึงนะคิดถึงไง โอ้คิดถึงครับคิดถึงครับ
โอ้ยถึงไอ้ถึง โอ้
โอ้โหสายไฟทำไมเป็นอย่างนี้ ขาดปะเนี่ย มันเอามาจากข้างบนหมดเลยอะ
อืม
เนี่ยมาจากข้างบนหมดเลยอะมันขึ้นมาได้ไงอะมันขึ้นมาได้แล้วเหรอมันไปนอนตรงนี้ด้วยนะเนี่ย
กระโดดเล่น นั่นดิ ไม่รู้ตัวใหญ่จังละลูก
มันมานอนได้ตรงนี้เลยแหละหนึ่งดูสภาพ
ไหน ใช่แล้ว
โอ้โหมึงมานอนตรงลำโพง
น่าจะเครียด
โอ้โห ทำลายของมันขึ้นมาตรงนี้เลยแหละ
อืม
มันทำลายตะกร้าไอ้ คอนเทนต์เราอะถ้าเกิดอันเนี้ยหล่นนี่ชิบหายเนี่ยแบบทับตัวมันนี่ซวยเลยนะหนักมาก เออ
ไอ้มันตัวเป็นถุงแกงเลยอ่ะ
เฮ้ยมันคิดถึงเรามากเลยตอนนี้มันรักเราอะพี่
อันนี้
เฮ้ยทุกคน ทุกคนครับหรือว่านี่มันคือ บุญวาสนาที่เรารักษาเอสเมอร์ไปทำให้เราได้แมวที่แบบว่ามันรักเรามากๆหนึ่งตัว
โอ้ ใช่ ไม่เคยเจอเลย
ซึ่งมันหายากมากนะนี่ที่แมวมันจะติดเราขนาดเนี้ย
อืมตัวล่ำมากเลยลูกตอนเนี้ยเสาล่ำเหรอฮะ
เออ โอ้ purring ตลอดเลยอะ
ของเพอร์ลิง
โอ้คิดถึงมากเลยนะกลับมาแล้วโอ้ย
โอ้ย
ไม่อยากไปเที่ยวแล้วอ่ะ
ไม่อยากไปแล้ว
เออไม่อยากไปแล้วไม่อยากทิ้งมันแล้วอ่ะ
ดูดิขี้อ้อนมากเลยอ่ะ อุ้ย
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 น่ารักจัง อุ้ย
อุ้ยอืม อืมทำไม อืมอืม อืม
น่ารักจังเลยมันรัก
มันนวดมันนวด
เฮ้ยพี่มันรักเรามากเลยอ่ะ
นั่นดิมันรักเราขนาดนี้
เฮ้ยมันรักเรามากๆเลยแบบมันคือแบบที่รักเรามากๆจริงๆอ่ะ
นั่นดิโอ้ตัวเป็นถุงแกงเลยพี่
เนี่ย เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยถูตูดกูเนี่ยเอา เอาหางมาพัดเอาไปไหนละมามาล่านี่ของเซอร์ไพรส์จากเกาหลีนะทุกคนนี่เป็นไม้ตบแมวแบบขั้นไทยนะคนมันใส่ เลเซอร์แล้วก็เปลี่ยนหัวไม่รู้ได้ด้วยนะนี่นี่น่ารักดีเอออยากใส่อยากใส่อยากใส่ นี่มาลองใส่ก่อนดูมาลูกมาอึ๊บ อุ้ยใส่ไม่ได้แน่เลย เดี๋ยวลูก ใส่ก่อนใส่โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันก็ดูโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้มาล่าไปไหนดูไหนก็ล้วน ไงลูกโอ้ไปกระต่าย นี่บอกขอเป็นประมาณนี้ทุกคนเลยใช้ได้ เข้าท่าอยู่เข้าท่าเฮ้ยได้เลยอ่ะ เฮ้ยโอ้โหมาเป็นชุดอย่างนี้เลยนะคน ดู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 โอ้ยโอ้ดูนี่มันอ่อนนะทุกคนมันอ่อนผมตลอดเลยแต่ไม้นี่ประมาณหกเจ็ดร้อยผมว่าก็โอเคนะคนมันดูแบบว่า มันดูแบบ ใช้ได้แบบของมันดูคุ้มอะแต่ทุกคนมันเป็นห่วงเหมือนที่กดสิวนะแล้วก็ตะขอเนี่ย คล้องไปเลยอือแค่นี้เฮ้ยมันมันมันยืดได้ เฮ้ยมันยืดได้โอ้เจ๋ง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  น่าชอบชอบไปเล่นเล่นนานแล้ว เนี่ยโอ้โหตัวโคตรใหญ่ป่ะป้า กระต่ายหรือหมูเนี่ย โอ้โหบางกองตัวมันใหญ่มากเลยว่ะทุกคน โอ้โหน่ารักจังกระต่ายก็น่ารัก กระต่ายตาย เฮ้ยคนเหมือนกระต่ายเลย เร็ว ลาล่า อะไรสะบัดหัวทำไม หัวจะปวดลองดูขนมกันว่า น้องจะชอบไหม อืมอันนี้คือ ตำขนมที่เป็นตำนานมากทุกคนคือผมอะใช้ขนมเนี้ยทำให้ผมได้เป็นเจ้าของเกาะแมวเว้ยเนี่ยทุกคนขนมมันดาวดาวแบบซีเรียลอ่ะผมลองกินก่อนนี่กินแล้วเป็นไง อืม กินละอารมณ์เหมือนเหมือนกุ้งเลยเหมือนกุ้งแห้งมาล่ากินมาลูกเดี๋ยวหัวมึงเอาหัวมาใส่อย่างเดียวเลยเอาเลวคิดถึงคิดถึงคิดถึงเห็นป่ะมากินก่อน มากินก่อน นี่ ขนมขนม ขนมไม่สนใจมันเอาถูอย่างเดียวเลยทุกคนมันน่าจะคิดถึงมากมากเลยมาล่ากินได้กินได้ นี่นี่ นี่ กินขนม ไอ้เนี่ยนี่ กินนี่ลูกเอากินได้เนี่ย กินได้ อร่อย อร่อย บอกแล้วเหมือนกุ้งไหมเหมือนกุ้งเลยเหมือนกุ้งเลยใช่ไหม เหมือนกุ้งเลยเปาเปาเปาจืเปาจืเปาจืเปาเปาเปาจืเปาจืเปาจืเปาเปาเปาจืเปาจืเปาจืเปาเปาจืเปาจืเปาจื ไม่มีใครกิน เฮ้ยมีเปาจื มา โอ้ โอ้ยร้องด้วย นะมาเจอกินหนมเปล่า ฮะไอ้เจอ มาคืนแล้วกัน กินมาล่ะเฮ้ยลิซ่าลิซ่า อ่ากินได้กินได้ กินปะเนี่ย ลิซ่ากินมาเรียบร้อย พอเจอจะกินหรือไม่กิน ลิซ่ากินแล้วไอ้พอเจอไปแย่งแม่กินทำไม มันไม่แย่งกันนะไม่ไม่เอาใหม่ให้เนี่ย ไหน เจ้าเปาจื้อ มันนี่สิกลายเป็นน้องกบเคโลโล เด้ เรียบร้อยเปาจื้อเป็นกบอ่ะ เฮ้ยน่ารักอ่ะทุกคนเฮ้ยมันน่ารักจริงเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้แอบกินเลยดิถุงเนี่ยกินเหนียวลูกอ่ะ เอาไหม
เอาไม่ออกแล้ว
เอาเอาเอาเป็นบ้ากันมั้ง เออไม่กินไม่อยากใส่ เอาเอาชนชนชนเอาเอาไป ตายไปแล้ว
ตัดเลย
โอ้ยตายไปแล้ว ปะเถอะมึงตายแล้ว มันนี่ถอดให้มันถอดให้ลูก โอเคครับทุกคนก็คือว่า ตอนนี้เดปาร์ที่คนไม่เห็นเดปาร์อยู่เพราะว่าเดปาร์ผมฝากแม่ไว้เนาะอืมฝากแม่เลี้ยงไว้แต่ว่าแมวอ่ะคือผมทำห้องอันเนี้ยผมสั่งแบบ อ่าระบบเปิดปิดแอร์เปิดปิดไฟทั้งหมดอะไรเงี้ยแบบออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ตได้ผมก็เลยให้แมวอยู่ที่บ้านนี้เพราะว่าเขาบอกว่าแมวมันเปลี่ยนที่อยู่บ่อยมันชอบเครียดผมก็เลยบอกว่าเอ้ยตัดสินใจทำบ้านเนี่ยให้มันเป็นแบบว่าเหมือน home automation นั่นแหละเพื่อที่จะมอนิเตอร์ได้ก็คือมีกล้องรอบห้องเลยทั้งพื้นทั้งข้างบนอะไรเงี้ยครบทุกอย่างทั้งเสียงเสริงการพูดคุยไมโครโฟนมีครบหมดแล้วก็คอยเช็คตลอดเวลานะแต่ว่า อันเนี้ยตัวน้ำเนี่ย ไม่ได้เช็คประมาณสองวันล่าสุดผมก็ดูตลอดเวลานะว่ามันเป็นยังไงกันบ้างก็ดูปกติทุกอย่างไม่มีอะไรผมก็เปิดแอร์ให้น้องทุกวันนะทุกคนคือทุกเช้าผมจะมากดเปิดแอร์แล้วก็ปิดแอร์ตอนประมาณ อ่าดึกๆอะไรเงี้ยถ้าเกิดมันเหตุเกิดเหตุฉุกเฉินจริงๆเนี่ยแล้วก็ผมก็เรียกแม่อะไรเงี้ยมาได้ไงเขาแบบบ้านก็อยู่ใกล้ๆบ้านเดิมอะไรเงี้ยแล้วสิบวันเนี่ยคือ แมวที่คิดถึงผมกับอาจุม่าจริงๆนะก็มีแค่บาบาร่านี่แหละตัวอื่นก็คือไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นหรอกแต่มันก็แบบ purring นะก็แบบเดินมาหาแบบมานั่งมาอ้อนแบบแต่มันแบบไม่เหมือนบาบาร่าบาบาร่าคือแบบเหมือนหมามากอ้อนแบบนั่นคือที่สุดในชีวิตที่ตั้งแต่ผมเคยเลี้ยงแมวมาใฝ่ฝันอยากได้นิสัยแมวแบบเนี้ยมานานมากแล้วซึ่งมันหายากก็อยากให้คนรู้คือการซื้อแมวมันก็เป็นเรื่องความสวยก็อย่างหนึ่งแล้วพันธุ์อีกแบบหนึ่งแล้วไหนจะต้องมาดูดูต้องเรื่องนิสัยมันอีกก็อีกแบบหนึ่งคือมันเราเลือกไม่ได้ทุกคนมันมันสุ่มอะ อะไรอะลูกร้องอะไรฮะนี่เรียกแล้วก็มาหาด้วย ก็น่ารักนะเนี่ยฮะ คิดถึงอะสิคิดถึงก็บอกคิดถึง โอ้เนี่ยไม่บอกให้จับทุกคนมันก็คิดถึงผมนะอัปเดตประมาณนี้แหละวันนี้เนี่ยเพิ่งถึงนะก็ประมาณ ตีหนึ่งแล้วโคตรง่วงไงแต่ก็มาจะมาถ่ายแมวก่อนเพราะว่าอยากรู้แบบ นี่คือความฝันอะจริงๆแล้วอะคือความฝันจริงๆนะแบบกลับมาแล้วสัตว์เลี้ยงมันคิดถึงเราเดี๋ยวนี้ผมต้องขอตัวไปพักผ่อนแล้วก็เก็บของเคลียร์เตรียมทำงานต่อพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าไปเกาหลีมานานไปใครอยากให้ผมถ่ายอะไรกับแมวอีกนะก็คอมเมนต์บอกไว้ได้เลยว่าอยากให้ทำอะไรเกี่ยวกับแมวบ้างบอกได้หมดเลยเดี๋ยวผมจะอ่านแล้วก็มาทำนะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่กับ เออมึงพูดไม่รู้เรื่องกูง่วงอ่ะวันนี้ไปละเดี๋ยวเจอกันใหม่กับโอปราตัจรีอิสมาลกี เอสมาลากา ฉลาดเหลือเกินขโมยข้าวกิน แม่มันนั่งงงเนี่ย ทำอะไรอ่ะลูก ทำอะไรอ่ะลูก ทำอย่างนี้มันไม่ดีนะแม่ไม่เคยสอนให้เป็นอย่างนี้เลย ดูแม่เป็นตัวอย่างนิ่งไว้เดี๋ยวเขาให้ข้าวเอง ใช่ไหม อ่าใช่เอาไปกิน มั่ว